nongki solarcell มาดูงานที่วัดหลวงปู่สวงเนาะ เขาเรียกว่าอะไรสถานพักสงฆ์หรือเปล่า
จ้ะ อาสม
เขาเรียกอะไรนะ ฮะ
อา
อาสมอาสมเนาะ มาดูพลังงานแสงอาทิตย์ที่พี่นันเขามาทำบุญถวายท่านอาจารย์ แล้วก็เราปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดยานวรานันท์เราก็เลยมาแก้ไขงานให้ท่าน เรียบร้อยแล้วครับดูเตานะครับธรรมชาติ
กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ธรรมชาติมากเลยนะ
เดี๋ยวมาใหม่
ดูดูภาษานี่ภาษาของของของอะไรกัมพูชาไหมฮะเนี่ย
จ้าของเขมรนั่นแหละภาษา
นี่เป็นยันของหลวงปู่
เป็น
เขมร
สวงเลย
เป็นยันใช่ไหมครับโอ้โหนี่ครับ ท่านประโยชน์ร่างใหม่เป็นอ่า ที่อันนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะ
บ้านรุนค่ะ
บ้านบ้านลุน
จ้า
ตำบล
อาโพน
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
อ๋อบัวเชษใช่ไหมครับอ๋อครับครับครับ
ค่ะ
เรามาดูพลังงานนู้นแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในป่ายางเนาะ อืม ใช้ใช้แค่บริเวณ ห้องน้ำ โรงครัว อ่ะ แล้วก็ที่อาสมท่านไม่ได้ใช้ พลังงานอันนี้ของลูกค้าซื้อมาติดเอง พอดีผมมา ติดที่วัดของคุณปวีณาทองสุขบัวเชษฐ์ ก็เลยเอ่อ เดินมาดู ตกลงเป็นกับควบ แผงโซลาร์เซลล์ไม่ทำงานนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวใช้หลอดไฟประมาณห้าหลอด นี่ครับเรากำลังเดินมาอยู่ที่ใต้ ใต้เขาเขาเรียกเป็นมอกึ่งเขานะ เนี่ย ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวเดินไฟไปสามทาง นี่ครับ ตู้แปลงพลังงาน แบตเตอรี่ลูกหนึ่ง ครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ตอนนี้ใช้สถานไฟได้กี่โวลต์เดี๋ยวเช็คดูก่อน สิบสองจุดหก เนี่ย ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ครับ จาก nongki solarcell ครับ ศูนย์สี่สี่ หกสี่หนึ่งศูนย์หก ศูนย์แปดแปด สามห้าสอง ศูนย์เก้าแปดเก้า เนี่ยครับพวกคนมาทำบุญครับผม โน่น จาก nongki